นี่ได้ก็เป็นต้นเนจันเนจันเขียว อันนี้อันนี้นักกวักกวักบัวไอ้วัฒนา เนี่ยครับไปรั้วปลูกได้เนี่ยหกเดือนก่อนปีใหม่เนี่ยโอ้คนที่คืน จะออกให้หน่อย
ชำใช่ไหมเนี่ย <chuckles>
เปลี่ยนกระถางครับ
ครับ
ปริ ชื่อมันดีไหมปริ
แต่ว่ามันดีตรงที่มันมันให้ความ
มีครับไม้แบบนิ้วสองนิ้วมีทุกอย่าง
ครับ อืมก็คือไล่จากไซส์เล็กๆขึ้นไปเลย
แถวเนี้ย ครับมีหมดเลยไม้ป่าไม้อะไรมีหมดไม้ประดับ
ครับ ครับ
ไม้ป่าไม้ประดับมีหญ้าปูสนามมีอุปกรณ์มีดินมีหินขายครบ
อืม ครับผม ก็คือครบ
ประมาณสามสิบกว่าร้าน
ครบวงจรของการจัดสวนเลย
ครับ ครับกระทงกระถางปุ๋ยยาก็มี
ตั้งแต่ต้นเล็กๆไปจนถึงไม้ขุดล้อมเลย
ครับไม้ขุดล้อมมี
มา มาที่นี่ครบวงจร
ครับ แต่ก่อนเป็นไอ้ปักชำกันเองตอนหลังก็เริ่มพัฒนาขึ้น
ครับ อืม
สิบกว่าปีละ
ครับ
สิบกว่าปีก็เลยเยอะ
ก็คือส่วนหนึ่งเราปักชำกันเอง
ครับ
แล้วส่วนหนึ่งก็ไปรับมาจากที่อื่นด้วยอืม
ใช่ครับ สมัยก่อน
ก็คือชาวบ้านทำกันเองใช่ไหมที่นี่
ชาวบ้านทำกันเองสมัยก่อนเมื่อสักสิบกว่าปีเนี่ยทำกันเอง
ครับ
เพราะแถวนี้มีเกษตรเพาะพันธุ์อะไรเขาก็เขาก็จ้างทำ
อืม สนับสนุนอยู่
พวกไม้ยูคาสะเดาพวกชะอมพวกเข็มปักชำกันเอง
ครับ ครับ
ตอนหลังก็พัฒนาขึ้นมาขายกัน
อืม
ก็เลยกลายเป็นร้าน
ครับ ตอนนี้รวมๆแล้วประมาณสักกี่ร้านฮะ
ต้นไม้ สามสิบร้านได้
สามสิบร้านตรงนี้เรียกว่าบางตะด้วงใช่ไหม
ครับ บางตะด้วงใช่ครับบางตะด้วงแต่ตรงนี้มันเขตหาดครับแต่เขาจะรวมกันเรียกว่าบางตะด้วง
ครับ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นแถวท้ายเมืองวัดสองคบก็ติดกัน
ครับผมอืมก็คือระยะทางเห็นตลาดรวมๆนี่น่าจะประมาณสัก
ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งกิโล
โลหนึ่งได้สองข้างทางเพียบ
ครับ สองข้างทางครับ ก็คือเขาก็ชอบเออ คือทุกอ่า จังหวัดติดต่อกันเขาก็มาซื้อ
ครับผม
ตาคีตากฟ้า
ก็คือตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่เลย
อุทัย ครับอุทัยสุพรรณก็มา